มาดูในแบบผมนะผมจะบอกว่ากฎแรงดูดกฎแรงดึงดูดคือกฎของธรรมชาติ คุณเคยต้องกังวลว่าแรงโน้มถ่วงมันจะไม่โน้มถ่วงไหมคุณกังวลว่าเนี่ยถ้าฉันโดดจากชั้นหนึ่งเอ่อชั้นห้าลงมาชั้นหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวตัวมันจะลอยขึ้นคุณไม่เคยกังวลครับเพราะคุณรู้ว่ามันมาแน่ๆมันตกมันร่วงแน่ๆหรือคุณมองว่าเอ้ยถ้าโยนแมวลงไปแมวไม่ตกถ้าโยนฉันลงไปฉันตกคุณไม่กังวลเพราะคุณรู้แน่นอนนี่คือกฎ Manifest กฎแรงดึงดูดเหมือนกันครับเพราะเราอยากได้ขั้นตอนตามที่คอนเทนต์ผมบอกว่าคอนเทนต์ถูกนะที่ให้คุณทำหนึ่ง สอง สามนั่งสมาธิจูนจิตจูนจิตจูนจิตหรือว่าควบคุมการดึงดูดอะไรอย่างเงี้ยมันคือการเอ่อผมเรียกว่าการชาร์จแบตสตาร์ทเครื่องยนต์อ่าแต่สตาร์ทแล้วเนี่ยรถจะไม่เคลื่อนครับชาร์จแบตแล้วแบตมันไม่ใช้มันก็เท่านั้นมันก็เสื่อมเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่การควบคุมอย่างเดียวครับแต่มันคือการเข้าใจว่ามันคือธรรมชาติสิ่งที่คุณต้องทำคืออยู่กับธรรมชาติไหลไปกับธรรมชาติครับเราไม่จำเป็นต้องควบคุมเพราะว่าถ้าเราควบคุมแสดงว่าเราบังคับและเมื่อเราบังคับแสดงว่าเราไม่มั่นใจและเมื่อเราไม่มั่นใจแสดงว่าเรากังวลและกังวลครับคุณเคยดูมาแล้วครับทุกๆช่องทุกๆไลฟ์สดหรือทุกๆคอนเทนต์ว่าคุณอยู่ในคลื่นอะไรฉะนั้นครับปรับใหม่ระบบใหม่ถ้าจะดูในแบบผมนะแต่ผมไม่ได้บอกว่าแบบอื่นผิดนะครับถูกหมดแหละแต่ถ้าปรับให้มันใช้ในรูปงานในในรูปแบบของผมสิ่งที่คุณทำถูกต้องแล้วแต่จ